สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาเคมีของเรานะคะ ไหนใครจำได้บ้างว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไป
เรื่องพันธะมีขั้วไม่มีขั้วและโมเลกุลมีขั้วไม่มีขั้วค่ะ
เก่งมากจ้ะซึ่งโมเลกุลและพันธะที่มีขั้วไม่มีขั้วเนี่ยเราจะเรียกรวมกันว่าแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ไหนใครทราบบ้างว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยมีกี่ประเภทและมีอะไรบ้าง
สองประเภทค่ะครู
มีแรงวันเดอร์วอลกับไฮโดรเจนบอนด์ค่ะ
ใช่แล้วจ้ะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะ แบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือแรงวันเดอร์วาลและไฮโดรเจนบอนด์งั้นเรามาเริ่มกันที่แรงวันเดอร์วาลกันก่อนเลยนะคะ แรงวันเดอร์วาลเนี่ยสามารถแบ่งได้อีก 2 อย่างก็คือแรงลอนดอนกับแรงไดโพลไดโพลแรงลอนดอนนะคะคือแรงที่เกิดจากการกระจายตัวของอิเล็กตรอนในอะตอมขนาดใดขนาดหนึ่ง ซึ่งมันไม่เท่ากันทำให้เกิดสภาพขั้วชั่วขณะ แล้วเหนี่ยวกันทำให้โมเลกุลที่ใกล้กันเนี่ยจะเกิดขั้วตรงข้ามกัน และมีแรงดึงดูดกันชั่วขณะค่ะ ซึ่งทุกโมเลกุลนะคะ จะมีแรงลอนดอนเป็นแรงอ่อนๆอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งแรงลอนดอนจะแปรผันตรงตามขนาดใช่ไหมคะครู ถ้าขนาดใหญ่แรงลอนดอนก็จะมาก
ถูกต้องแล้วจ้ะ ถ้าขนาดใหญ่เนี่ยแรงลอนดอนก็จะมากและก็ส่งผลให้จุดเดือดมากตามด้วย ต่อไปเป็นแรงไดโพลไดโพลไหนใครทราบบ้างว่าแรงไดโพลไดโพลเนี่ยคืออะไร หนึ่ง สอง สาม
เป็นสภาพขั้วของโมเลกุลที่เกิดจากแรงดึงดูดทางไฟฟ้าค่ะ
ซึ่งโมเลกุลที่ใกล้กันจะหันส่วนของโมเลกุลที่มีขั้วตรงข้ามกันเข้าหากันค่ะ
และแรงไดโพลไดโพลจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่าแรงลอนดอนแต่น้อยกว่าไฮโดรเจนบอนด์ค่ะ
ถูกต้องแล้วจ้ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของแรงลอนดอนและแรงไดโพลไดโพลนะคะ ต่อไปอีกชนิดหนึ่งก็คือพันธะไฮโดรเจน หรือที่เราเรียกกันว่าไฮโดรเจนบอนด์นั่นเองค่ะ แรงนี้จะเป็นแรงยึดเหนี่ยวที่คล้ายกับแรงขั้วคู่ แต่จะเกิดขึ้นในสารประกอบของอะตอมไฮโดรเจน ที่ไปจับกับอะตอมที่มีขนาดเล็ก และค่า EN สูงนั่นก็คือฟลูออรีน ออกซิเจน และไนโตรเจนนั่นเองค่ะ หรือที่เราจำกันว่า H ติดฝนนั่นเองค่ะ ซึ่งพันธะไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นพันธะที่แข็งแรงที่สุดค่ะทำให้สารที่มีแรงยึดเหนี่ยวประเภทนี้เนี่ยมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวที่สูงมากนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ มาถึงช่วงคำถามท้ายคลิปนะครับผม คำถามมีอยู่ว่า แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลในแบบใด ที่มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูงที่สุดครับ 1. แรงลอนดอน 2. แรงไดโพลไดโพล 3. ไฮโดรเจนบอนด์ ผมมีเวลาให้คุณแค่10 วินาทีนะครับในการคิด
เฉลยก็คือ ข้อ C นั่นเองครับไฮโดรเจนบอนด์ เพราะเกิดขึ้นในสารประกอบของอะตอมไฮโดรเจนที่ไปจับกับอะตอมขนาดเล็กและค่า EN สูง คือธาตุ FON ทำให้เป็นพันธะที่แข็งแรง และทำให้สารนี้มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูงมากครับ
ครูมามาคือใคร ครูมามาคือใคร ครูมามาคือ
ครูครูมามาคือครู
ซึ่งแรงลอนดอนจะแปรผันตรงตามขนาดใช่ไหมคะครู
ซึ่งโมเลกุลที่ใกล้กันจะหันส่วนของโมเลกุลที่มีขั้วตรงข้ามกันเข้าหากันค่ะ
ขอบคุณค่ะ